ครับพี่น้อง ก็ชุนต่อเชือกหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีเขียวเนี่ยครับ ต่อนะครับ เปลี่ยนสีก็เหมือนกันนี่ครับพี่น้อง ชุนต่อนะครับ พี่น้องใช้ปลายเชือกนี่สอดลงไป ก็บีบพับไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นชุนหลักพี่น้องสอดปลายเชือกขึ้นมา กระตักสามที ปกติของเราเลยนะครับ พอใช้พี่น้องพี่น้องใช้คนละสี นะครับ ชุนต่อใช้อีกสีหนึ่งนะครับพอถักย้อนกลับไปมันก็จะเป็น เป็นลวดลายเป็นเส้น เหมือนรอยก้นหอยนะครับมันก็จะ วนโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบ พี่น้องจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ สำหรับชุนต่อนะครับ หรือว่า เชือกหลักพี่น้องนะครับ จะใช้ สีอะไรนะครับ ก็ต่อเหมือนกันนี่เลยนะครับพี่น้อง ใช้ธูปจี้เอาก็ได้นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ มั่นใจนะครับ ไฟแช็กนะครับ ปิวนะครับเปลวไฟมันจะปิว ครับ จากนั้นก็ ถักสานย้อนกลับมานะครับ สีเขียวนี่มันก็จะ เป็นสีที่ เหมือนกับเป็นเป็นแนวสีคาดคาด รอบตะเอกระชังหรือว่าถุงใส่ปลาเรามานะครับพี่น้อง ก็จะเป็นลายเขียวๆวน ออกมามันก็จะดูสวยอีกแบบนึง เดี๋ยว ค่อยอัปเดตให้พี่น้องชมอีกทีนะครับว่าลวดลายมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ แต่ละสีหลักที่พี่น้องจะใช้จะ ใช้ความยาวความกว้างกี่เซนก็กำหนดเอาได้เลยนะครับ พอพี่น้องต่อรอบต่อไปครับมันก็จะลงมารอบต่อไปพี่น้องถักย้อนไปมันก็จะไปเรื่อยๆครับมันก็จะวนรอบเลยครับ ก็จะเป็นลวดลายที่สวยไปอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ สำหรับพี่น้องก็ถักสานเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมก็ยกแขนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ตามที่กำหนดนะครับ สามสิบเซนนะครับ ผมต้องยกลงมาให้ได้สิบห้าเซนครับ ห้าเซนก็จะได้ความกว้างสามสิบ หรือพี่น้องต้องการใบเล็กกว่านั้นนะครับ ก็ กำหนดเอาเลยนะครับ พี่น้องต้องการ ถุงใส่ปลากว้างสักยี่สิบเซน อันนี้ก็ เก้าเซนเองนะครับ ก็สิบเซนนี่พี่น้องก็จะได้ความกว้างยี่สิบนะครับ นี่ครับ พี่น้องก็วัดเอาอย่างนี้เลย แล้วแต่พี่น้องจะทำเป็นถุงใส่ปลาเล็ก ถุงใส่ปลาใหญ่ก็กำหนดเอาเลยครับ เดี๋ยวผมขอถักสานไว้ก่อนนะครับ ค่อยมาชมกันครับว่า ลวดลายที่เรา แต่งแต้มสีสันมันจะสวยไหม นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผมก็ละแคทิ้งแคมาแล้วนะครับ แต่ สีชมพูนี่นะครับ ครับชุนต่อถ้าเราใช้คนละสีนะครับ พี่น้องก็สังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นลวดลายก้นหอย เวลาที่เราถักสานย้อนกลับมานะครับ ไม่ว่าเราจะถักสานย้อนกลับมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะเป็นลวดลายก้นหอยวน นะครับ เราจะมองเห็นระดับ ของแต่ละรอบอยู่นะครับที่เราถักสานย้อนกลับมาครับก็มาต่อขึ้นรอบใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา มาถึงนี้นะครับ แล้วก็จะมาต่อขึ้นรอบใหม่ตรงนี้นะครับก็ถักสานย้อนกลับมาอีกครับก็จะเป็นลวดลายวนไปเรื่อยๆจนรอบกระชังเลยนะครับ ก็จะเป็นลวดลายที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลำตัวผมถักสานมาได้สิบเซนกว่าๆครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ไม่ถึงยี่สิบครับพี่น้องนะครับผมขอวัดกัน สิบ สามเซนนะครับ สิบสามเซนนะครับ สามเซนเองนะครับ ลายก็จะดูสวยดีนะครับ ส่วนสีหลักๆสีพื้นหลักๆพี่น้องจะใช้ ช่วงสีละกี่เซนก็ตามใจพี่น้องเลยนะครับ ส่วน สีที่เราใช้ชุนต่อพี่น้องจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ดูให้มันตัดกับสีหลักแล้วมันโดดเด่นครับเพื่อให้มันสร้างลวดลายขึ้นมาได้โดดเด่นนั่นเอง ครับก็ลองฝึกหัดทำกันดูนะครับถ้าเราใช้ชุนต่อสีเดียวกันมันก็จะ เป็นสีพื้นอย่างเดียวเลยนะครับก็จะไม่มีลวดลาย ครับลองฝึกหัดทำกันดูครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอถักสานลำตัวไปก่อนนะครับอีก สิบเซนกว่าๆนะครับพี่น้องสิบเจ็ดเซนนะครับ เพื่อได้ลำตัวสามสิบนะครับ ค่อยมาชมกันอีกทีครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ถักสานลำตัวมาได้สามสิบเซนนะครับ จาก สีน้ำเงินนะครับ ลำตัวผมก็จะพอแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะรวบนะครับ จะรวบพี่น้องก็ต้องมาเช็ค เช็คว่าเรายกมากี่แขนะครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแขนะครับ ยกมาแปดรอบนะครับขอโทษครับไม่ใช่แปดแขนะครับแปดรอบนะครับ และตาระหว่างแขนี่มีอยู่ พี่น้องนับ ตาที่พี่น้องยกแขสุดท้ายนี่นะครับ รอบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เก้าตานะครับ ครับสำหรับ มี เอฟ ซี ถามผมมานะครับว่า ถ้าเรายก ยี่สิบสี่เสานะครับ จะยก ใส่แขเท่าไหร่นะครับที่ผมทำอยู่ก็จะใส่สิบสองแขนะครับ เราก็จะติดเพลานะครับ ติดเพลาเนี่ย จะต้อง ละแขกีตานะครับ คือเอการละแขนี่แล้วแต่แล้วแต่ว่าคนชอบนะครับพี่น้อง จากแขสุดท้ายมาครับบางท่านก็จะ ละแขมาสี่ตานะครับสี่ตาเต็มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่บา เพื่อจะยกเพลานะครับ แล้วก็จะถักสานต่อมาอีก เอ่อ สองศอกนะครับ ครับ นะครับ นับจาก ตาเต็มๆที่ เราละแขทิ้งมาเนี่ยครับสี่ตานะครับบางท่านนะครับ สี่ตาแล้วก็มาใส่ ใส่บ่ายก เพื่อจะไอผูกแขนะครับ แต่บางท่านก็มาเป็นศอกเลยนะครับ ถักสานมาเป็นศอกเลยนะครับ แล้วก็ถึงจะมาใส่บาเพื่อติดเพลานะครับ แต่คราวนี้เราจะ รู้ได้ยังไงนะครับว่า ระหว่าง บ่าที่เราจะผูกเพลาแต่ละช่วงแต่ละ ระหว่างเราจะเว้นกี่ตานะครับ ครับพี่น้อง พี่น้องเช็ค แขสุดท้ายเหมือนกันนะครับ แต่เช็ครอบนี้นะครับ รอบ รอบที่เราตักแขเนี่ยครับพี่น้อง รอบที่เราตักแขนี่คือจะเป็นตาข่าย ตาสุดท้ายที่เพิ่มมาเลยนะครับ พี่น้องก็นับตั้งแต่นี้เลยนะครับ จะนับ แขนี่เลยตักแขนี่เลยก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ พอมาถึงเนี้ย พี่น้องก็นับแค่ รอบนี้นะครับเพราะว่าเราเริ่มนับตั้งแต่ แขตรงนี้เลยนะครับก็มีอยู่สิบตานะครับ สิบตาก็คูณด้วยสิบสองครับจากจำนวนแขที่เรายกมาครับ ก็จะได้สองร้อยยี่สิบนะครับ สองร้อยยี่สิบ เอ้ยขอโทษครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบตานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตาพี่น้องก็ เอาไปหารนะครับให้มันรวมตัวนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้า ห้าตานะครับห้าคูณห้าหารด้วยหนึ่งร้อยยี่ก็จะอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ตายี่เอ้ยยี่สิบ ยี่สิบสี่เพลา ครับ ห้า สองสิบ อ่าครับ พี่น้องก็จะได้จำนวนตาที่พี่น้องจะผูกบ่านะครับแต่ละ ช่วงเนี่ยก็คือห้าตานะครับ ผูกบ่านี้ห้าตาแล้วก็นับไปห้าตาแล้วก็ผูกนะครับ ก็จะได้แขอยู่เออได้เพลาอยู่ ยี่สิบสี่เพลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ครับพอ กลับมาต่อของเรานะครับของเราก็ถ้า พี่น้อง เอ่อเช็คแขนมาแล้วนะครับว่าได้ แปดรอบนะครับ ระหว่างตานี่เก้าตานะครับพี่น้องจะรวบคอเนี่ย กี่รอบนะครับสี่รอบห้ารอบก็ อยู่ที่พี่น้องเลยนะครับว่าจะอยากได้คอเล็กคอใหญ่แค่ไหนนะครับ จากที่ผมทำมานะครับถ้ายกสี่ห้ารอบมันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ถ้าเราอยากรู้ว่าคอมันเรายกมาห้ารอบมันจะเล็กแค่ไหนพี่น้องก็ วัดดูก็ได้นะครับ พี่น้องก็ นับจากแขนสุดท้ายเนี่ยไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดเซนนะครับแปด สอง สิบหก ความกว้างคอก็จะอยู่ที่สิบหกเซนนะครับ นะครับ ความกว้างคอก็จะอยู่ที่สิบหกเซนนะครับ จากที่เราทำจุดเล็กมาขยายกว้างมาเรื่อยๆนะครับ มาถึง ตรงนี้ แปดเซนนะครับก็ความกว้างที่สิบหกนะครับ ก็เช่นกันครับเรายกแขนมายาวมาถึงเนี่ยนะครับ สิบห้าเซนเราก็จะได้ความกว้างสามสิบนะครับ พี่น้องก็เช็คประมาณนี้นะครับ ครับวิธีการรวบผมก็จะรวบ เว้นตาจะสวยกว่านะครับ เว้นตา ถ้ารวบเว้นตานะครับพี่น้องจะ ขอโทษครับพี่น้อง เว้นตาพี่น้อง เอ่อ ตรงรอยต่อนี้พี่น้องปล่อยไว้ก็ได้นะครับเว้นเว้นตานะครับ ตาสุดท้ายเราก็จะมารวบตรงนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แปดตา ตาที่เก้าเราก็รวบนะครับ พี่น้องก็จะได้จำนวน ที่รวบเท่ากับแขที่ยกขยายความกว้างมานะครับ เจ็ด แปด จากนี้พี่น้องก็รวบเลยนะครับ รวบตาที่สิบกับตาที่เก้ามาให้เหลืออยู่ตาเดียวนะครับ <coughs> ขอโทษครับพี่น้อง เสมหะพันคอนะครับก็รวบกันเลยนะครับ รวบ นะครับ พี่น้องก็นับไปอย่างนี้นะครับ แปดตาตาที่เก้าก็ รวบตาที่สิบมาด้วยนะครับให้เหลืออยู่เก้าตานะครับ มันก็จะลดไปทีละตานะครับคอมก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องรวบ ตรงนี้ตาสุดท้ายนะครับพี่น้องไม่อยากต่อตรงนี้พี่น้องก็รวบเลยนะครับ รวบเลยนะครับพลิกพลิกสานกลับมาแล้วก็รวบเลยนะครับ เราไม่อยากจะมาต่ออยู่ที่ จุดรวบนะครับ รวบกลับมาแล้วก็ถักสานย้อนมาอีกสักสองสามตานะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ระยะระหว่าง จุดที่เรารวบนะมันมีอยู่เก้าตานะครับ ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ พี่น้องก็นับไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ จุดรวบที่สิบสอง จุดพอดีเหมือนกับแคที่เรายกมาสิบสองแค ครับเดี๋ยวผมขอ รวบแป๊บหนึ่งครับพี่น้องก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ พี่น้องก็นับไปอย่างนี้นะครับ เริ่มใหม่พี่น้องก็นับไปเลยนะครับอย่าไปนับจุดที่เรารวบนะครับเริ่มนับหนึ่งนี้ไปนะครับ การที่เรานับ ตา ระหว่างแขสุดท้ายนะครับก็คือ จุดที่เรายกแขสุดท้ายมันเป็น จำนวนตาที่เท่ากับที่เราจะรวบเนี่ยนะครับพี่น้อง จำนวนตาจะเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเรามามานับ ที่เรา มายกแขมาแล้วมานับรอบที่ตาแขเหมือนอย่าง เช็คเพานะครับ มันจะไม่ตรงครับพี่น้อง เพราะว่าตาข่ายมันจะเยอะ นะครับ ตาข่ายมันจะเยอะกว่า ตรงนี้นะครับมันจะไม่ตรงกันเลยนะครับ ให้เรานับจุดที่ เรายกแขสุดท้ายมานะครับตามก็จะตรงกันพอดีนะครับ เจ็ด แปด เก้า ครับ สำหรับ กล้องมันจะแบบ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยนะครับพี่น้อง ผมเอากล้องติดหน้าอกส่วนสุด <laughs> บางครั้งผมก็ไม่ได้ดูหน้าจอนะครับ ผมก็มองแต่เนื้องานเนื้อ งานจริงๆนะครับ พอเนี่ยมาอีกทีมันก็หลุดเฟรมไปบ้างอะไรบ้างก็ กราบขอประทานอภัยพี่น้องด้วยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ พี่น้องก็นับไปนะครับสี่ห้า หก เจ็ด แปด ครับรวบ ครั้งที่เก้าเราก็รวบตาที่สิบ ช้อนลงมาตาที่เก้านะครับสอด แล้วเราเข้ามา ตะข่ายเราก็จะลดมาหนึ่งตาแล้วนะครับทุกครั้งที่เรารวบนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอรวบไปก่อนครับพี่น้อง แล้วมาดูว่ามันจะสวยแค่ไหนครับออกมา อ่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ถักสานลำคอมา สี่สิบ สี่ สี่สิบห้าเซน ก็พอแล้วนะครับผมจะเอายาวกว่า สิบ ห้าเซนนะครับ ปกติก็ สามสิบเซนผมดูว่ามันสั้นเกินไป จากนี้เราก็มาย้ำขอบปากนะครับ พี่น้องถักสานมาพอแล้วอย่าเพิ่งต่อตรงนี้นะครับ พอพี่น้องย้ำขอบปากพี่น้องก็ สอดตานี้เลยนะครับขึ้นมานี่ ให้เป็นตะข่ายอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อ ไม่ให้มีรอยต่อนะครับ จากนั้นพี่น้องก็ใช้ไม้ป่านวัดตา เพื่อให้ตาเท่าๆกัน แล้วก็ตัก สามที ครับ เราก็จะได้ ตะข่ายมาแล้วนะครับ เราย้ำขอบปากเพื่อให้ขอบปากถุงใส่ปลาหรือว่ากระชังเรามันมีสองเส้นนะครับ เพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับ พี่น้องก็ไม้ป่านวางตานี้ไว้นะครับเพื่อ เชือกที่เราถักสานจะได้ตาเท่าๆกันนะครับ ดึงไม้ป่านให้ตึงไว้นะครับกดแล้วก็ ถักสามทีไปนะครับ ย้ำไปจนรอบเลยนะครับ รูปทรงลวดลายก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องใช้ชุนต่อคนละสี พี่น้องก็ไล่วางไปเรื่อยๆนะครับ สอดถักสามทีไปเรื่อยๆนะครับ วางตาเดิมนี่ครับ เราก็มาถักสานย้ำเหมือนเรา ยกแขนขึ้นมาครับพี่น้อง ถักสามทีตา เดิมนี้ ขึ้นมา เพื่อให้ เชือกขอบปากเรามันมีสองเส้นนะครับ พอเราใส่สายรูดแล้วมันจะได้ไม่ขาดง่ายนะครับ ส่วนชุนต่อพี่น้องก็พลิกกลับมาถักสาน ก็ไม้ปานวางตาไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็สอดเข้าตานี้มา เราใช้คนละสีมันก็จะ ขอบปากเราก็จะเป็นคนละสี ไม่ว่าจะใช้ สีไหนก็ทำเหมือนกันครับพี่น้องก็ย้ำขอบปากมาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิงกระชังถุงใส่ปลานะครับ ก็จะย้ำมาเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับ แต่พี่น้องก็ค่อยๆไล่วางตามาอย่างเงี้ยครับ วางตามา พี่น้องก็สอด เข้าตานี้มาครับ ก็ หยิบล็อกไว้นะครับ สอด ผ่าน ลอดตานี้มานะครับรวบสองเส้นนี้นะครับ มาผ่ากลางตานี้อีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องอย่าไปรวบตานี้นะครับ ตา อยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าเราพลิกกลับมานะครับ ครับ ข่ายเราก็จะมีสองเส้น นะครับ เราใส่เชือกรูดมันก็จะ ช่วย ไม่ให้ปากกระชังเราขาดง่ายนะครับเรารูดเข้ารูดออกบ่อยๆพี่น้องก็ค่อยๆย้ำไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอย้ำ ขอบปากไปก่อนครับแล้วก็จะใส่สายรูดแล้วค่อยมาดูกันครับว่ารูปทรง คอเราถักสานเพิ่มขึ้นมาอีกสิบห้าเซนเนี่ยจะจะยาวไหมครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ายาวนะครับ เพราะว่า ก่อนๆหน้านี้คือคอสามสิบเซนผมก็ดูว่ามันยังสั้นอยู่นะครับแต่สำหรับทำถุงใส่ปลามันก็ โอเคนะครับพอดีครับ แต่อยากได้อีกยาวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาขยายดูกันครับว่ารูปทรงจะสวยแค่ไหน ครับคอยติดตามชมนะครับพี่น้อง ว่าจะสวยไหมนะครับ นะครับ ยำก็จะมีสองเส้นขึ้นมานะครับ รูปทรงครับเราก็มาดูกันนะครับ ช่วงคอจาก สีฟ้ามา พอขยายแล้วมันจะหดสั้น ไม่ถึงสี่สิบห้าเซนหรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีครับ ครับพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่สายรูดเรียบร้อยเลยนะครับรูปทรงก็ออกมาประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ดูแล้วก็ สมส่วนดีนะครับคอ ช่วงคอช่วง แล้วก็ ไม่สั้นเกินไป ก็รูปทรงก็จะพอดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็มีลวดลายนะครับที่เรา ทำขึ้นมานะครับจากก้น ถุงใส่ปลาของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีลวดลายวิ่งวิ่งรอบ กระชังหรือว่าถุงใส่ปลาของเรานะครับ ส่วนสีที่ พี่น้องใช้ชุนโตนะสีใช้สี แจ่มๆกว่านี้ก็ได้นะครับสีที่มันตัดกันเข้าไปนะครับให้มันสร้างลวดลายขึ้นมานะครับ ปกติเราสามสิบเซนมันก็จะสั้นแค่นิดเดียวนะครับช่วงคอมันก็จะสั้นนิดเดียวก็จะจะดู ไปอีกแบบนึงนะครับอันนี้ก็จะคอยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็รูปทรงก็จะ สวยขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับพี่น้องชอบคอสั้นคอยาวครับแบบสั้นมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับพี่น้อง ครับ ก็ คลิปนี้ก็ ผมก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมเอรันยารันไซล่าและพาทำนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอรันยารันไซล่าและพาทำได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับ